goot TQ เก้าห้า นะครับ ผมชอบงานประกอบของเขานะ มันดูแบบแน่นหนาดีอะ เดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกันนะครับ ปลายของ goot TQ เก้าห้า ครับเป็นแบบนี้ ก็จะมีปลอกแบบนี้อยู่ สวม นี่ครับ ส่วนชุดทำความร้อนมันเป็นแบบนี้ เป็นแท่งเซรามิก ชุด micro switch เป็นเป็นมีแผ่น พี ซี บี พักนะครับ แบบนี้ จะดูดีกว่าของ Hakko ขึ้นมาหน่อยนะ นี่ครับ ไส้ความร้อนมีสามไส้เหมือนกันนะ ถ้าสังเกตดีๆจะมีสีเหลือง สีแดง สีขาวนะครับ ผ่าน micro switch เนี่ยประมาณนี้ครับ ไส้ความร้อนเป็นเซรามิกเหมือนกัน ชุดทำความร้อนนะครับตัวนี้ ตรงปลายมีตัวป้องกันสาย ป้องกันปลายสายด้วยนะ เนี่ยแล้วก็ล็อกสายไฟด้วย cable tie เนี่ยเอ่อสายไฟเป็นแบบสองชั้นนะครับ ไม่เหมือนของ Hakko จะเป็นฉนวนชั้นเดียว ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ จริงๆถ้าใช้สำหรับไฟ เอ ซี มันควรจะเป็นแบบมีฉนวนแบบนี้นะ ป้องกันเราได้ดีกว่านะนะครับ ราคาก็ไม่หนีกันมากอะจากตัว Hakko นะครับ